สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน คลิปนี้เรามาตำมะเขือยาวใส่ไข่ต้มกันนะคะ เนื่องจากมะเขือยาวช่วงนี้ออกลูกดกมากค่ะ ก็เลยเก็บมาตำเก็บมาผัดลวกจิ้มกินกับน้ำพริกนะคะ ตอนนี้เราเผามะเขือแกะเปลือกออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนไข่นั้นเราก็ต้มแกะเปลือกออกเรียบร้อยแล้วค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับตำมะเขือใส่ไข่ก็คือใบผักชีฝรั่งนะคะ ใบผักชีฝรั่งทางภาคเหนือเรียกว่าหอมป้อมเปอร์ซึ่งผักชีฝรั่งนี้จะทำให้มีกลิ่นหอมน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนเครื่องปรุงนั้นก็จะมีพริกดิบกระเทียม หอมแดงปลาร้าสับหรือว่าน้ำปลาร้าก็ได้ค่ะ แต่หากใครไม่กินปลาร้าก็ใส่กะปิแทนได้นะคะ เราจะนำพริกและกระเทียมหอมแดงไปคั่วให้สุกก่อนนะคะ แต่หากใครมีเตาถ่าน ก็นำมาห่อใบตองปิ้งเอาก็ได้ค่ะ ส่วนไข่ต้มนั้นเราก็นำมาผ่าและหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เมื่อเราเตรียมทุกอย่างพร้อมหมดแล้ว เราก็นำเครื่องปรุงที่เราปิ้งหรือว่าคั่วมาตำให้ละเอียดนะคะ จากนั้นจึงเอามะเขือตำไปด้วย เมื่อตำมะเขือกับเครื่องปรุงเข้ากันได้ดีแล้ว จึงเอาไข่ลงไปคนให้เข้ากันค่ะ หรือหากใครไม่ชอบให้ไข่ปนไปกับเนื้อของมะเขือ ก็เอาไข่ที่เราซอยมาโรยบนหน้าตำมะเขือที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้ค่ะ แล้วนี่ก็คือหน้าตาของตำมะเขือยาวใส่ไข่ต้มนะคะตำมะเขือยาวใส่ไข่ต้มสูตรนี้ ใช้ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆ อร่อยเข้ากันดีนะคะ เพื่อนๆลองมาชิมด้วยกันค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปของหญิงมอนะคะ หากทุกท่านชมคลิปนี้แล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไปของหญิงมอด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ